พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดราชบุรีได้ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวต้มมัด เนื่องในวันมาฆบูชา ที่บริเวณยอดเขาวัดนาหนอง สืบสานอนุรักษ์ประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนานให้อยู่คู่กับชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะชาวชุมชนไทยยวน โดยปีนี้นะครับเป็นการจัดงานเป็นปีที่ 87 เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ที่บันไดพญานาค วัดนาหนอง ตำบลดอนแร่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นางสาวทิติลักษณ์คำพา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สักการะรูปเหมือนอดีตเจ้าวาดวัดนาหนอง โดยมีพระครูวินัยทรอำนาจอนุพัทโท เจ้าวาดวัดนาหนองประธานไฟสงฆ์ให้ศีลและประกอบพิธีทางศาสนา โดยทั้งนี้นะครับประธานและแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมกรวดน้ำรับพร โดยมีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ดร.นภศรโศกศรีวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี นายสุทธิพงศ์พุทธจันทาในอำเภอเมืองราชบุรี นายสาโรจน์มูลพวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแร่ตลอดจนส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมประกอบพิธีเปิดงาน มีนางยังเข็มนาคกำนันตำบลดอนแร่กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณีบุญเดือน 3 งานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาท ตักบาตรข้าวต้มมัดวัดนาหนองเป็นปีที่ 87 จากนั้นประธานได้กล่าวเปิดงาน และลั่นฆ้องเปิดงานอย่างเป็นทางการ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายชุมชนคุณธรรมโรงเรียนวัดนาหนองและภาคส่วนต่างๆ และชาวบ้านในพื้นที่ที่ร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อนุรักษ์สืบสานงานประเพณีของชุมชน การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เผยแพร่อัตลักษณ์วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวนราชบุรี โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยประชาชนที่นำลูกหลานแต่งกายด้วยเสื้อผ้าพื้นถิ่นของชาวไทยยวน เป็นผ้าทอมือที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์นำมาตัดเป็นเสื้อและผ้าซิ่นที่สวยงามแปลกตา และยังมีนักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวมาร่วมทำบุญข้าวต้มมัดที่ทางวัดร่วมกับชาวบ้านห่อข้าวต้มไว้ จากนั้นเป็นการแสดงรำแบบศิลปะวัฒนธรรมไทยยวนจากโรงเรียนวัดนาหนอง และน้องๆจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรี เพื่อให้ประชาชนรับชมและเก็บภาพเป็นที่ระลึก ทั้งนี้ถือเป็นการจัดงานประเพณีตักบาตรข้าวต้มมัดที่มีแห่งเดียวในจังหวัดราชบุรี โดยมีความหมายของการห่อข้าวต้มมัดที่แสดงถึงความรักความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชน ที่มาร่วมกันจัดงานบุญขึ้น การลงแขกการกวนข้าวเหนียวและนำมาห่อเป็นข้าวต้มมัดให้ผู้ที่เดินทางมาทำบุญในวันนี้ ซึ่งกิจกรรมการทำบุญตักบาตรข้าวต้มมัดนั้นในปีนี้ประชาชนจะยืนรอเป็นแถวยาวด้านล่าง ห้ามขึ้นไปตักบาตรบริเวณบันไดเพื่อความสวยงามของการถ่ายภาพ มีการแต่งชุดเทวดาสององค์ เดินอุ้มพระพุทธรูปนำหน้า และมีนางฟ้าตัวน้อยเดินตามนำหน้าพระสงฆ์จากวัดต่างๆกว่า 100 รูป ที่เดินอุ้มบาตรเรียงแถวลงมาให้ประชาชนได้ร่วมกันใส่ปัจจัยดอกไม้ และใส่บาตรข้าวต้มมัดแด่พระสงฆ์ยาวไปจนถึงรอบพระอุโบสถของทางวัด ที่มีพุทธศาสนิกชนมารอใส่บาตรเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ประธานได้ทำพิธีตัดริบบิ้นเปิดตลาดไทยยวนรูปโฉมใหม่ ซึ่งการตักบาตรข้าวต้มมัดเวียนเทียนในวันมาฆบูชา และการแสดงศิลปวัฒนธรรม ถือเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานมากกว่า 87 ปีแล้ว จากความร่วมมือของชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรม ที่ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความหลากหลายของศิลปวัฒนธรรมไทย วิถีชีวิต ค่านิยมที่ดีงามและความเป็นไทย ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม การแสดงทั้งที่เป็นมรดกของชาติ และการแสดงพื้นบ้าน ให้เป็นมรดกของคนรุ่นใหม่ ก่อนกลับบ้านทางวัดยังได้ให้พุทธศาสนิกชน ได้นำข้าวต้มมัดที่ใส่บาตรแล้ว ได้นำกลับไปรับประทานที่บ้านอีกด้วย